สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับบูธนะครับยามาฮ่าเอสโยสัไปสู่แปลงสไตล์ที่เป็นคุณครับกับที่หนึ่งของนวัตกรรมนะครับยานยนต์ยุคใหม่นะครับที่จะมาตอบโจทย์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตครับเอาละตอนนี้นะครับเข้ามาชมภายในบูธได้นะครับไม่ต้องเขินนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เราได้จับรถนะฮะหลากหลายสไตล์นะครับหลากหลายกิมมิคนะฮะมาจากนานาชาตินะครับและมี partner ของแบรนด์อื่นๆอีกมากมายภายในงานนี้ด้วยพิเศษมากๆนะครับ รอบนี้นะฮะที่ผมบอกไว้นะครับเมื่อรอบที่แล้วนะฮะเราจะมาพาทุกท่านนะครับมาเจอ นักแข่งแต่สามท่านนี้ครับไม่ใช่นักแข่งธรรมดานะต้องบอกว่าเขาเป็นนักแข่งระดับนานาชาติครับ ที่นำชื่อเสียงนะฮะมาให้ประเทศไทยของเราครับนะฮะภายในนะครับรายการแข่งขันนะครับ Yamaha Thailand Racing Team นั่นเองนะครับกับแชมป์นะครับ Suzuka 4 Hour นะฮะ2018นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะครับว่ารายการการแข่งขันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันนะฮะขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงด้วยกันโดยนะฮะ เลือกนักแข่งได้เพียง 2 ท่านเท่านั้นเพื่อมานะสลับกันนะฮะสลับกันเพื่อลงการแข่งขันและแน่นอนครับ เรานะได้ครองแชมป์เป็นปีที่ 2 ด้วย ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นไปกับผมครับเข้ามาได้นะเข้ามาใกล้ๆนะฮะเข้ามาใกล้ได้เลยฮะเดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกท่านไปพบกับสามท่านนี้อยากทราบไหมฮะว่ามีใครบ้าง ขอเสียงปรบมือครับต้อนรับพี่ตรีนะครับอนุภาพลาวงครับ พี่โตครับธีรพงษ์บุญเลิศครับ และพี่ใหญ่ทีมนะครับพี่เบิร์ดครับสวัสดิ์ยานวุฒินั่นเองครับสามท่านนี้ฮะโฉมหน้าแชมป์ระดับนานาชาติครับในรายการการแข่งขันซูซูก้า 4 Hour ครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะฮะทีละท่านเลยนะครับว่าตอนลงสนามแข่งเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามพี่ตรีก่อนนะครับ แข่งขันรายการนี้เราในฐานะคนแรกที่จับยานพาหนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้ววันนั้นนะฮะผมจำได้ว่าในสนามแข่ง ฝนตก สนามเปียกด้วยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ตรี
เพราะว่าเรา ก็ของไทยมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น Bullet ค่ะรุ่นคลาสสิกนะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นฮิมาลายาที่ชอบอยู่ด้านหน้านะคะถ้าเกิด
ครับ อ่า
ชื่นชอบนะคะความเป็นคลาสสิกนะคะหรือว่าชื่นชอบความเป็นคลาสสิกค่ะความเป็นแบบ
อ๋อ
ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะคะจะอยู่ในด้านหลังนั่นเองค่ะนะคะกับโซนของเครื่องแต่งค่ะไม่ว่าจะ
สุดยอดมากเลยนะฮะ
ชอบ
อยากถามครับว่า
ที่แสดงความ
ดี นะฮะเป็น
ของ ที่
แข่งอันดับแรก ก็ต้องมีนักแข่งอันดับสองก็รายการนี้ต้องมีของ